สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคน เชฟอ้วน สวัสดีครับ วันนี้เชฟอ้วนจะทอดปลาเนาะจ้ะเนาะ ทอดปลานี่กับข้าวเราวันนี้ นี่จ้ะ ปลาทอดปลาอะไรนะเขาเรียก ปลาหัวตัด แล้วก็ทอดปลาหมึกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตำถั่วจ้า เชฟอ้วนจะโชว์ฝีมือ ห่างหายไปจากการทำกับข้าวไปหลายต่อหลายวัน <laughs> อันนั้นอุ่นปลาที่ว่าป้าอ้อยทอดแต่เมื่อคืนนี้เนาะจ้ะ <laughs> ย้ายลงมาข้างล่างก็สะดวกสบายกับการทำกับข้าวตรงต้นมะม่วงเนาะจ้ะเนาะ แต่ช่วงนี้งานยุ่งจ้ะบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ น้ำมันยังไม่ร้อน น่า <laughs> ปลาหมึกกับปลาหัวตัด มีป้าใจดีให้มาจ้ะ ป้าอ้อยก็ประหยัดค่ากับข้าวไปอีก <laughs> แกเอามาให้อย่างละถุงนะจ๊ะ ปลาหมึกแล้วก็ปลาหัวตัด เชฟอ้วนมักขนาดได้นี่ปลาหัวตัด ปลาหัวตัด บ้านป้าอ้อยจะเอิ้นปลาขี้โก๊ะเนาะจ้ะ ปลานักเลง ปลาเนี่ย อร่อย แล้วก็เพิ่นจะตำถั่วเนาะจ้ะเนาะ ตำถั่วกินกับ ได้ที่แล้วปลาเรา ปลาได้ที่แล้ว ยิ่งทอดยิ่งเหนียว <laughs> มันแห้ง เอาหมูไอ้นี่ไหม หมูสามชั้นมาด้วย ระวังด้วย กลางมันก็กรอบแล้วเนาะ
ปลาหมึก ปลาหมึก
กลับมา <laughs> มือใหญ่ๆ หมดละมั้ง กระเบื้องแต่ละชั้นจะบ่คือกันเนาะจ้ะ ข้างบนจะเป็นกระเบื้องสีเขียว ข้างล่างจะเป็นสีชมพู โอ้ หอมน่ากิน แล้วก็เอาปลาหัวตัดลงไปเนาะจ้ะ จะเสียบบ่ เบิ่งโลด จะเสียบขนาด เหลืองอ้อยๆอยู่ ถ้ากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆอาจจะเข้ากันดีแล้วจ้ะ กินกับข้าวสวยบ่ค่อยแซ่บปานใดอะ ถ้าเรากินกับข้าวเหนียวร้อนๆอาจจะอร่อยมาก วางบนถ้วย ไม่เอากระชอน ตกโต๊ะ ของโปรดเชฟอ้วนเลยนะจ๊ะปลาหัวตัด ถ้าไปตลาดเจอนี่เพิ่นจะซื้อมาประจำเนาะจ๊ะ แล้วก็ปิดแก๊สเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็มาตำส้มตำ อันนี้ก็คือปลาหมึกที่ทอดเสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่ปลาหัวตัดเฮาทอดเรียบร้อยน้ำมันเราก็ทอดได้อีกนะจ๊ะ พอทอดแค่ครั้งเดียวสองครั้ง อันนี้มันเป็นน้ำมันหมูนะจ๊ะ ป้าอ้อยซื้อน้ำมันหมูจากร้านที่เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยว เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวเพิ่นจะเจียวกากหมูไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ แล้วเพิ่นจะเอาน้ำมันกากหมูมากรอกขาย ไว้ทำกับข้าว คนอ้วนของป้าอ้อย <laughs> ดูรองเท้าก็ไม่ใส่ ใส่ไม่ได้ เท้าใหญ่กว่า อันเป็นรองเท้าป้าอ้อยเนาะ อันนี้รองเท้าป้าอ้อยเนาะ เพิ่นเลยใส่บ่ได้ ทอดเสร็จแล้วเชฟอ้วนก็เอามา คลุกกับน้ำตาลเนาะจ้ะ เป็นปลาอะไรไม่รู้ป้าอ้อยก็ไม่เคยกิน ปลาคั่วน้ำตาล เขาเรียกอะไรอ่ะ
แม่ตามไม่ผิด
หรอ หนูไม่เคยกิน อ้าว
อ๋อ
ทอดเสร็จแล้วก็เอามาคลุกกับน้ำตาลในกระทะที่ร้อนๆนะจ๊ะ ตั้งไฟขึ้นแล้วก็ ใส่ชูรสด้วยนะจ๊ะเนาะ มันก็จะออกหวานๆนะจ๊ะ เป็นคล้ายๆปลาหวานไปเลยแหละป้าอ้อย เสร็จเรียบร้อยเชฟอ้วน รับรองว่าแซ่บ <laughs> เชฟอ้วนตำแล้วนะจ๊ะ ฝีมือ ถั่วล้างแล้ว ฝีมือเชฟอ้วนกระทะเหล็ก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 กระทะซอด <laughs> เชฟอ้วนเฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะจ้ะ บ่มีว่าบ่แซ่บ เบิ่งหุ่นป้าอ้อยโลด แต่ก่อนจ่อยๆ เดี๋ยวนี้อ้วนว่าซั่น ว่าสิงดข้าวแลงข้าวแลงก็งดบ่ได้จักมื้อเนาะจ้ะเนาะ เชฟอ้วน ก็ได้ใส่ตอนลงไปด้วยเนาะจ้ะ <laughs> ของแซ่บเพิ่นว่า ปลาร้า เหงื่อย้อยเหงื่อหยั่งนะจ้า พี่น้องจ้า เชฟอ้วนฮ้อน <laughs> น่าอีดู น่าอีตน น่าอีดูว่าซั่น น่าเอ็นดูมากเลย ถ้าตำถั่วหนู ให้เชฟอ้วนโชว์ฝีมือนะจ้า ตำถั่วมื้อนี้ ตั้งแต่ป้าอ้อยท้องบ่ดี ป้าอ้อยก็บ่ได้กินส้มตำเลยเนาะจ้ะเนาะ เหมือนลำไส้ป้าอ้อยเป็นแผล ต้องคอยกินนมจืดเคลือบตลอดเลย กับบ่กินอาหารเผ็ดมาก ถ้าป้าอ้อยกินพวก ส้มตำกับพวกอ่า ของเผ็ดๆอะจ้ะ ป้าอ้อยจะเจ็บท้อง เจ็บจนชาขาพู้นน่ะ เจ็บแรงป้าอ้อยก็เลยงดส้มตำบ่บ่ค่อยได้เห็นป้าอ้อยเฮ็ดคลิปกินส้มตำนะจ๊ะเนาะ เพราะป้าอ้อยปวดท้อง เคยไปหาหมอแล้วหมอบอกเป็นกรดไหลย้อนเพิ่นว่า หอมเป็นตาแซ่บ <laughs> ถ้าตำน่าเอ็นดูน่าเอ็นดู ก็ใส่ปลาร้าลงไปเนาะจ้ะ
อืมอร่อย
อร่อย <laughs> ใส่น้ำตาลลงไปอีก ใส่ปลาร้าลงไปหน่อย เอฟ ซี ทุกคน มันชิอ้วน
อร่อย
อร่อยแล้วใช่ไหม
ฮะ
นี่แซ่บป้าอ้อยก็จบคลิปไปแค่นี้เนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนหน่อยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเพิ่นตัก เชฟอ้วนเทบึ้มลงใส่จานแล้วเนาะจ้ะ มืดมืดว้าวเป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องจ๋านี่คือฝีมือเชฟอ้วน บั้นปลายชีวิตเราน่าจะไปขายส้มตำไก่ย่างกันนะ ต่อรถพ่วงใส่เวฟคันขาว <laughs> ขายส้มตำนี่ขายดีมากเลยนะ ไก่ย่างส้มตำใช่ไหม <laughs> อ่ะจบคลิปกัน นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์เราสองคนด้วยนะจ๊ะ กดติดตามให้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนนำเด้อจ้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจของเราในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า